อุ้ยเอาว่ะผมก็เปิดได้หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่ว่าจะเปิดได้บ่อยแค่ไหนนะพอมันเกิดขึ้นอีกมันก็เหมือนแบบว่า <laughs> เสียซิงอีกครั้ง <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้กูมาเรื่องเสียซิงวะ
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Retina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA22 และ FIFA22 MOBILE แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA15 THAILAND Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
โอเคมารอบนี้ผมขอต่อเนื่องจากรอบที่แล้วเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะผีสิงแล้วนักเตะผมผีสิงแล้วอ่ะอย่างนี้แสดงว่ามันน่าจะมีของนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นในเกมเลยแล้วกันไม่เล่นในเว็บแม่งแล้วไอ้เหี้ย 4,000 สุดท้ายของเรานะครับผมรอบนี้มันต้องแบบได้ลืมได้ล่ำมั่งแล้ววะแม่ส่งมาแต่ตัวบวก7อะไรให้กูก็ไม่รู้เนี่ยกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้เราจะเล่นโอ้โหอ่ะเอางี้ดีกว่าดาวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรามาลุ้นไอ้ข้างบนก่อนว่าเราจะสามารถสะสมดาวเนี่ยได้กี่อันนะครับผมถ้าได้สัก90อ่ะคือผมอ่ะอยากกดดาวไอ้90ดวงเนี่ยไอ้กด9ครั้งใช้90ดวงอ่ะสัก1ทีเว้ยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าแจ็คพอตมันจะออกค่อนข้างง่ายกว่านะครับความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆไม่มีหลักการเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวเราลองผู้จัดการก่อนนะครับผมโอ้โหลุ้นอ๋อมีการันตีบวก8อยู่แต่จริงๆมึงควรการันตีมาให้กูเลยก็ได้นะไอ้ใบที่เหลือเนี่ยยังต้องให้กูไปลุ้นอีกเหรอโอเคมารับของรางวัลเรียบร้อยนะครับผมรูปแบบ1กด100ครั้งถ้ากดรูปแบบ1ได้มันได้4ทีใช่ปะเดี๋ยวนะแต่ว่าโอกาสที่มันจะได้ดาวมันก็น่าจะน้อยลงเปล่าวะไม่เป็นไรใส่เต็มสูตรเดิมใส่เต็มเหมือนเดิมนะครับผมกด2ทีพอไปครับ ได้มา35เหมือนเดิมเลยสัตว์เล่นรูปแบบที่1ดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไป ได้มา13นะครับผมโอ้โห น่าประทับใจสุดๆตอนนี้ดาวผมอะมีแค่48คุณคิดดูเอานะรอบที่แล้วที่ว่าเหี้ยๆเนี่ยยังได้ตั้งเท่าไหร่80 70ใช่ไหมรูปแบบ2เอาซะหน่อยแล้วกันวะ ได้มาอีก5นะครับเอาไปพังหมดแล้วกูไอ้เหี้ยเหลือ60เหรียญครับ ได้มาทีละนิดทีละหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำอะไรกูลงไปวะเนี่ยรอบนี้ได้มา66ดาวอ่ะคือไม่ต้องหวังแจ็คพอตอะไรเลยเนี่ยแล้วมึงเอาอะไรลูกกลมๆอะไรมา <laughs> อย่างกาไอ้อะไรวะไอ้ศูนย์พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เป็นลูกแก้วแล้วมีสายฟ้าข้างในอ่ะไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่มีแจ็คพอตเลยว่ะหรือรอบที่แล้วเราแจ็คพอตแตกไปแล้วมันก็เลยแบบว่าเต็มโควต้าอะไรอย่างงี้เป็นไปได้ป่าวะเออเหี้ยช่างแม่งเลยกูเริ่มเฟ้ออะไรสัตว์คือผมก็เกลือมาครึ่งค่อนชีวิตแล้วนะแต่ก็ไม่ชินสักทีนะครับผมบางทีปากอาจจะบอกว่าชินแล้วชินแล้วเนี่ยแต่มันไม่ชินหรอกครับไอ้ความเกลือเนี่ยโดนทีทีก็เหมือนการเสียซิงครั้งใหม่นะครับรอบนี้มี66ดวงใช่ไหมดาวใหญ่ไปเลยแล้วกันแม่งเอ้ยเผื่อแบบว่าจะได้เสียซิงมีลุ้นแจ็คพอตแตกอีกครั้งนะครับผมไป โอเคสวยงามไอ้เหี้ยไม่เคยทำให้กูผิดหวัง อ่ะโอเคจบแล้วเหลือ6อันครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะไปเล่นอันนี้เลยแล้วกันกดทีเดียวไป อุ้ยเอาว่ะมันก็ยังอุตส่าห์มาให้นะการ์ดไอคอนเนี่ยแต่ว่าวิกเตอร์บาย่ากูไหว้มึงตรงนี้เลยอย่าเอามานะอันนี้ถือว่าเป็นแจ็คพอตของดาวขนาดกลางเลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะกลางหรือเล็กวะอ๋อขนาดเล็กขนาดเล็กอ่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ไอคอนมาเห็นไหมผมบอกแล้วเปิดไอคอนน่ะผมก็เปิดได้หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่ว่าจะเปิดได้บ่อยแค่ไหนนะพอมันเกิดขึ้นอีกมันก็เหมือนแบบว่า <laughs> เสียสิ่งอีกครั้ง <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้กูมาเรื่องเสียสิ่งวะ การเงินรอบนี้โอเค221เนาะก็น่าจะได้สัก2 2 2 3อะเนาะพอได้น้ำได้เนื้ออยู่นะครับสำหรับBP นะครับผมรู้สึกว่าถึงมันจะเป็นการ์ดไอคอนธรรมดานะเว้ยแต่ผมว่าผมน่าจะเฮงกว่าไอคอน109 110ที่มันผ่านมานะจริงๆใบเนี่ยเดี๋ยวใบแรกเอาลุ้นบวก8ก่อนเลยนะครับผมไอคอนคือไม่ไหวจริงต้องเอาไปเป็นใบสุดท้ายว่ะหลังๆมาเปิดไอคอนใบแรกๆแม่งพังตลอดนะครับ โอเค ใครก็ได้ขอบวก8มาสักหน่อยแล้วกันนะบวก7เยอะแล้วกูขอลอง ไม่เป็นไรเรามีสุ่มบวก8อีกใบหนึ่งนี่นาใช่ไหมอ่ะโอเคบวก8เถอะ ขอเถอะครับพี่ขอเถอะครับสักใบหนึ่ง เบอร์7ใครวะ โอ้โหบวก6สัตว์เอ้ยกูไม่งอละกูไปเปิดการันตีบวก8เลยดีกว่ามาแน่ๆแหละบวก8ใบเนี่ย ดูที่ว่าจะเป็นปีไหนเป็นใครอะไรยังไงนะครับ โอ้โห โครเอเชีย เปริซิสบวก8 35,000อุ้ยมันก็ได้น้ำได้เนื้ออยู่นะเนี่ยเปริซิสนี่ตัวใช้งานแล้วแบบไม่แน่ใจนะเพราะว่ารูปร่างดีมากเลยนะครับผมถือว่าวันนี้เราประเดิมศักราชได้ดีแล้วนะครับผมเริ่มมีกำลังใจในการเปิดแพ็คต่อไปแล้วนะครับอันนี้เป็นสุ่มถึง7โอ้โหไม่ต้องเอา7มากูขอแบบว่า5 6ก็ได้ให้กูเบื่อบวก7แล้วนะข้ามเลย อิซากิบวก6ขอบคุณมากทอกว่าตอนนี้เหลือสุ่มบวก7แล้วก็ดาร์ฟพวกดาร์ฟบวก3ใช่ป่ะโอ้โหคือไอ้เหี้ยพวกการ์ดดาร์ฟนี่แม่งยังไม่ได้เฮเลยเออเอาจริงยังไม่ได้เฮกับพวกการ์ดดาร์ฟเลยครับหลังๆมานี่ไม่ค่อยมีหรอกจังหวะแบบว่าดราฟคมๆออกมาตัวเป้งๆอะไรเงี้ยยากครับยากจัดอ่ะไปเปิดให้หมดเดี๋ยวจะเข้าสู่ไฮไลท์ของเราแล้วนะครับผม โอเคเบอร์8ออสการ์บวก7อ่ะมึงก็มาอีกคนถ้าให้ผมเดานะณตอนเนี้ยผมว่าตลาดนักเตะเนี่ยไอตัวบวก7บวก8นี่แม่งคือแบบว่าเกลื่อนจนแบบขายไม่ออกอ่ะผมคิดว่านะเดี๋ยวเหลือ3ใบสุดท้ายแล้วนะครับผมขอล้างซวยสักสำรับละ1ชุดแล้วกันนะครับอ่ะใบนี้ไปชุดหนึ่งไหนดูดิเผื่อแบบว่าต็อกบาร์เชลซีอะไรออกมาก็ให้มันได้ใจชื้นหน่อยโอเคข้ามไปเลยนะครับแลมพาร์ดเชลซีเหมือนกันเดี๋ยวคนละปีไอ้เหี้ยใบต่อไปก็นี่เลยโอเวอร์95สุ่มถึงบวก5นะครับเผื่อฟุกปีแคปไงเผื่อฟุกปีแคปครับ ปั๊บแคปไหมละมึงไอ้เหี้ยโอเว่นนี่ขออีกทีนึงแล้วกันวะ โอ้โห ประตูมาแล้วนะกูจะหยุดแค่นี้โอเคไหมบาโวกูจะหยุดแค่นี้นะใบต่อไปเนี่ย3ใบที่เหลือเนี่ยประตูอย่ามานะไอ้ดามไม่เท่าไหร่เพราะกลัวประตูออกอยู่แล้วแต่ไอคอนเนี่ย <laughs> กูกลัวตัวเดียวเลยวิกเตอร์บาย่าเนี่ยมึงเอายาชินนี่กูยังไม่เสียใจขนาดเนี้ยอ่ะถ้าอย่างนั้นมันก็คงถึงเวลาแล้วแหละครับไปดาบ50ก่อนเลยมึงอ่ะใส่เข้ามาลาองลาอูประตูออกไปหมดแล้วนะครับผมเฮนโดอ่ะใส่เข้ามาคาร์ลอสอัลเบโตโอเคใส่มาอ่ะเอฟเฟนแบกดีกว่าเอฟเฟนแบกแล้วก็ตัวสุดท้ายเอาเป็นเทพบุตรรูปหล่อมาโคร้อยไหมอ่ะรอแล้วกันมาโคร้อยนะครับผมไปลุยเลยลุยเลยนะครับดับ50ไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรแล้วกูเปิดมาเยอะแล้วกูเปิดมาเป็นร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ยไอ้การ์ดปีเนี่ยแม่งไม่ได้เลย เบอร์2บราซิล โอ้โหเตียโก้ว่ะเตียโก้ซิวาว่ะ2004เอาจริงนะไอ้การ์ดเนี่ยแม่งต้องเอาแบบ draft 10มาให้ผมเปิดอะถึงจะเอาอยู่เอ้ยเกลือตลอด มาต่อ draft 30บวก3กันเลยนะครับฮาซองอาซามึงมาเถอะตอนนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วนะครับกูรอไปลุ้นไอคอนดีกว่าไปยัดเข้าไปมาราโดน่าอะเอามาให้หมดคนเฒ่าคนแก่ของวงการฟุตบอลรอท่าแมทธิวสอะเข้ามาลุยเลยนะครับประตูเราออกหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่แบบว่าระดับแบบเป้งๆทั้งนั้นนะครับใบนี้เนี่ยกูจะเซ็งมากเลยนะถ้าเกิดว่าแบบเบคแฮมคาโตน่าด็อกบาร์มันออกมาเนี่ยเพราะว่าอีตอนบวก5ผมเปิดมาตั้งนานไม่ว่าจะ draft น้อยแค่ไหนนะแม่งไม่มาถ้าใบนี้มึงมานะกูจะเซ็งมากเพราะอะไรรู้ป่ะต้องเอาไปตีต่อไงนึกออกไหมบวก3มันคาราคาซังไปเลยครับลุย โอเค เฮ้ย โอ้โห อาตี ว่ะ2007เปิดตั้งนานเพิ่งมาได้ปีแคปว่ะไอ้เหี้ยสมัยมันมาใหม่ๆมันมา VTR ป่ะปาร์ตี้โซมันมาการ์ดไหนวะเอ้ยไม่ใช่ VTR เด็ที่อะไรสักอย่างอะม่วงๆดำๆนั่นแหละไอ้การ์ดนั่นแหละที่ว่าเขาตามล่าปาร์ตี้ซองกันใช่ป่ะไอ้นั้นยังไม่ได้นะครับผมอันนั้นยังไม่เคยเปิดได้เลยแต่มาได้กับไอ้หมอนี่นะครับผมซึ่งก็น่าจะโหดกว่าไหมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คให้หายคล่องใจหน่อยนะปาร์คจีซุงอ๋อนี่ไงปีอัพนึกตั้งนานนะครับไอปีอัพที่ผมเคยอยากได้เนี่ยมันก็กลายเป็นเก่าไปแล้วเนาะเพราะว่าปีแคปมัน stat ค่อนข้างโอเคกว่านะครับผมโอ้โหบวก7บวก7แสนกว่าล้านนี่เคเราเปิดอัพไม่เคยได้แต่ว่ามาได้ทีปีแคปเลยว่ะไอคอนใหม่ปาร์คซีซงอย่างนั้นเหรอโอ้โหนี่ถ้าผมทำ full แมนยูอยู่นี่ไม่น่ารอดนะผมชอบปฏิปาร์คครับทีเด็ดมันอยู่ที่ค่าความอึดครับโอ้โหอึด123เลย ไอ้พลังกบปั่นควบคุมอารมณ์122นะครับผมมันคือดีใช่ไหมมันคือควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบว่ายิ่งเยอะยิ่งแบบว่าประหลอดแตกง่ายไม่ใช่เนาะผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่าไอคอนใหม่มันมีใครบ้างแต่เห็นข่าวแว่วๆว่า R9 ใกล้จะมาแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะไหนขอดูหน่อยสิเพราะว่ามันอาจจะรออยู่ข้างในนะครับที่เรากำลังจะไปเปิดกันนั่นเองโอ้ตอเลสยังแพงอยู่เนาะขึ้น4จะได้ขึ้น3ขึ้น4เมื่อไหร่เนาะอองรีเบคแฮมมัลดินี่เอาตรงนะเอโต้เนี่ยแม่งไม่ว่าจะอยู่ในเกมไหนภาคไหนปีไหนคือแม่งเป็นกองหน้าที่แบบว่าในอุดมคติของใครหลายๆคนนะเนาะขอดู stat หน่อยนะเร็วคมตามคาดนะครับผมคล่องตัวน่าโดนนะตอนนี้มันราคาอยู่ที่แสนโอ้โหแสนนี่ตีสักบวก5จะประมาณไหนวะโอ้โหบวก5นี่ก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะเอโต้กับอองลีสรุปแล้วใครเร็วกันวะเนี่ยอ๋อเป็นอองลีเร็วกว่านะครับผม ผมว่า2คนเนี่ยในช่วงพีคๆแม่งเร็วพอๆกันเลยนะซึ่งมันก็ดูห่างไม่มากหรอกเพราะว่ามันดูห่างเพราะสีมันเปลี่ยนไงแต่ผมว่าทั้ง2คนเขาเร็วพอๆกันนะแต่ว่าอองลีจะน่าจะเด่นไปในเรื่องของการควบคุมบอลอะไรเงี้ยทีเด็ดทีขาดลูกฟรีคิกใช่ลูกยิงโค้งอะไรอย่างงี้นะครับนี่คืออองลีมีอยู่ในทีมกูแล้วนะโอเคมาถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับไอคอนใบนี้เอโต้รออยู่ข้างในนะครับผม ไอ้เหี้ย ใครก็ได้นะที่ไม่ใช่วิกเตอร์บาย่านะครับผมมึงเอายาชินมาให้กูก็ได้นะโอเคเดี๋ยวผมลอง ใช้หางตามองซะหน่อยลองดูซิว่ามันจะลุ้นมันจะมองออกหรือเปล่านะครับผมโอเค ปึ๊บธง แล้วธงบราซิลเหรอ ไม่ใช่ผิวสีอ่ะเป็นนักเตะผิวขาว หรือผิวสีวะผมดำโอเคคิดว่าน่าจะเป็นแฟรงค์ไลการ์ด อ่ะ ตอนแรกอะคิดไว้แล้วว่าอาจจะเป็นคาร์ลอสออเบโตแต่คิดว่าคงไม่ใช่ไงเพราะว่าผมเปิดได้บ่อยแล้วแม่งมาหากูอีกแล้วเท่ากับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จเรา 8,000 บาทได้น้ำได้เนื้อก็ประมาณ ไหนดูซิโอ้โหแพงสุดคือเปริสิตนะครับผมไหนดูดิไล่ราคาดิโอ้โหยูเซบิโอฮาซาโรดิเกสก็ตามนั้นแหละสัตว์เอ้ย